กระพันนะครับมีคงกระพันร้อยปีเนื้อทองแดง นะนี่ฮะ เหรียญเนี้ยผมได้มาเนี่ยผมก็เอามาแบ่งปันนะ นี่เปิดไว้เอาไปเจ็ดร้อยนะครับคงกระพันร้อยปีนะเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับอ่าเนื้อเนื้อทองแดงสวยเดิมนะครับเห็นไหมพระราชมงคลวชิราคมนะครับวัดรางหมันนครปฐมนะครับไม่เปิดไว้เจ็ดร้อยบาทนะ นะครับโด่งเดิมนะโด่งเดิมนะครับใบหน้าหลวงปู่นะครับเหรียญคงกระพันร้อยปีนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนี่กล่องก็สวยเห็นไหมนี่นะนะครับอ่ะนะครับลองดูนะ อ่านะก็ หลายๆท่านนะที่บูชาพระเครื่องหลวงปู่แผ้วเนี่ยบอกชีวิตเปลี่ยนนะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเป็นทางที่ดีนะ นะครับอ่านี่ที่ระลึกนะครับเจรตำรวจนะครับจัดสร้างหลวงปู่แผ้วปวโรวัดลังหมันนะครับอายุเก้าสิบเก้านะอันนี้เหรียญเจรนะ นะครับนี่นะหน้าปกเจรนะฮะ นี่เนื้อทองแดงโหนี้ใส่ปิ้งเลยนะครับใส่ปิ้งเลยนะนี่นะครับวัดลังหมันนะครับ ด้านหลังก็โอ้โหนี้สวยจริงนะนะครับเหรียญไหนเนี่ยที่ผมบอกอ่ะนะพี่เชื่อผมเถอะนะครับ เก็บได้นะครับเก็บได้บูชาได้นะครับนี่โค้ดนะสวย อันนี้เปิดไว้สองร้อยนะครับอันนี้เปิดไว้สองร้อยนะครับสองร้อยบาทนะนะแบ่งปันนะครับ เนี่ยฮะบางท่านซื้อซื้อผมไปอาจจะไปนะครับออกตัวนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็นะก็อยากให้พี่ๆได้เล่นพระกันแบบมีความสุขนะมีความสุขนะอ้าวอันนี้ฉลองอายุวัดน้ำมงคลแปดสิบเจ็ดปีนะครับอ่าหลวงปู่แพ้วนะวัดลังหมันอันนี้ปีห้าสองนะอ่าอันนี้ปีห้าสองอันนี้ก็สร้างไม่เยอะนะ รุ่นเนี้ยนะเหรียญเนี้ยลมดำแบบ ดิบดิบเดิมๆนะครับดิบดิบเดิมๆนะครับ นี่ฮะ นะ นี่ครับเห็นไหมครับอ่าลมเดิมๆนะครับเดิมๆนะอ่านี่โค้ดนะครับโค้ดระฆังผอพึ่งนะครับโค้ดเนี่ยเหมือนอะไรรู้ไหมพี่ๆนะโค้ดเนี่ยเหมือนนี่เลย นี่ไง นะฮะ อ่ารอเวียงระฆังนะครับเนื้อนี้เนื้อระฆังนะ นะเนื้อระฆังนะนี่นี่หายากนะ นะครับรุ่นนี้นะครับ เอาว่าผมแบ่งปันไปแบบบางทีมาดูตัวเองโหถูกจังเลยนะครับแบ่งปันถูกมากเลยนะครับเนี่ยรุ่นนี้นะผมเปิดไว้ สามพันห้าร้อย นะครับเนื้อระฆังเนี่ยนะครับพระสร้างไม่กี่พันเองนะครับหลักพันนะนะครับแล้วสวยนะครับหลวงปู่แพ้วปวโรเนี่ยนะครับอันนี้เนื้อเนื้อระฆังนะเขาเรียกว่าเหมือนหล่อหล่อก้นเวียงระฆังนะชื่อรุ่นนะนะเนี่ยมีเนื้ออูเงินนะผมแบ่งปันไปเบาๆนะอูเงินกับคอระฆังรอบ อี พี ก่อนๆนะครับแบ่งเบามากนะนี่รุ่นหนึ่งนะรูปหล่อนี่เห็นไหมเขาตอกรุ่นหนึ่งด้วยนะ เห็นไหม เนี่ยฮะ สวยนะฮะอ่ารุ่นนี้นะครับสวยนะ เนี่ยนะผมชอบส่วนตัวผมก็ชอบนะนะครับหล่อรุ่นหนึ่งรุ่นเนี้ยหล่อหล่อรุ่นเนี้ยนะครับส่วนตัวผมก็ชอบนะนะครับนี่เห็นไหมโหเนื้อแบบเก่าเก่าอ่ะเก่าเก่าเลยอ่ะนะครับเนี่ยอันนี้เปิดไว้ สามพันห้าร้อย นะเปิดไว้ สามพันห้าร้อย นะครับโหสวยจมูกสวยเลยนะ สวยเลย สามพันห้าร้อย นะครับรุ่นนี้นะถ้ามีราคาก็ต่อรองได้พี่นะฮะอ่ะอันนี้ ฉลองกุฏิ นะครับอ่ะฉลองอายุแปดสิบเจ็ดปีนะฉลองอายุแปดสิบเจ็ดปีนะครับหลวงปู่แพ้ววันนี้เปิดไว้สามร้อยนะครับอ่าเหรียญล่มเย็นนะเรียกเหรียญล่มเย็นนะโอ้อย่างเก่าเลยฮะ นะเหรียญดีๆนะเปิดไว้สามร้อยนะเอาสามร้อยนะนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเงี้ยแหละนะเดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับอ่าก็เล่นกันแบบพี่ๆน้องๆนะครับบวกกันนิดๆหน่อยๆบางๆนะครับนะผมก็แบ่งปันให้พี่ๆที่ ชอบสะสมเหมือนกันนะนะชอบวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วหัวโลเราก็คือพี่น้องกันนะครับนะครับถ้าเป็นผมไม่มีศัตรูนะในวงการนะผมไม่มีศัตรูในวงการวัตถุมงคลหลวงปู่แพ้วเลยนะผมมีแต่มิตรนะมีแต่พี่มีแต่น้องนะครับนี่เห็นไหมรุ่นนี้นะสร้าง สองหมื่น เหรียญนะเนื้อทองแดงปีห้าสองนะร่มเย็นเนี่ยฮะเหรียญเมื่อกี้นะเห็นไหมโค้ดเห็นไหม สวยนะฮะนี่เขาต่อโค้ดแบบว่าต่อพิเศษนะน่าจะเก้าโค้ดนะอ่าเนี่ยเหรียญเหรียญเหรียญในในในหนังสือนะครับเหรียญในหนังสือนะอ่าสองหมื่นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะ นี่เอาเอาเอาเมื่อกี้บอกว่าสามร้อยนะเอาสามร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอีกถาดดีกว่านะพี่ๆมีหลายรุ่นเลยนะวันเนี้ยสงสัยต้องแบ่งตัดไปสองไอ้นี่แล้วแหละนะ อ่ะแล้วก็มีอันนี้อันนี้เหรียญรูปไข่นะเหรียญรูปไข่นี้วัดเจริญราษฎร์บำรุงวัดหนองพงนกนะครับรุ่นนี้ก็ก็เก็บได้นะสวยเห็นไหมเนี่ยนะอันนี้เปิดไว้สามเอาไปสองร้อยอันเนี้ยนะนะครับโค้ดชัดคมสวยนะนะครับนี่นะ อ่าเปิดไว้สองเอาไปสองร้อยแล้วกันนะอันนี้เหรียญรูปไข่หน้าตาคล้ายๆเหรียญเจริญพรสมปรารถนานะจะคล้ายๆแต่ขนาดจะเล็กกว่านะแต่ว่าก็ใส่อันนี้ไม่มีกล่องผมก็ใส่กล่องยันสวนเก้าสิบเก้าให้นะครับนะผมใส่กล่องยันสวนเก้าสิบเก้าให้แต่เหรียญก็สวยนะพลิกมาด้านหลังเห็นไหมนี่นะครับรุ่นพิเศษนะเป็นเหรียญรูปไข่รุ่นพิเศษนะออกวัดหนองพงนกอันเนี้ยนะครับเห็นไหมโค้ดนี่เห็นไหมครับ นะครับโค้ดคมชัดนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะนะเช่าพระกับผมนะพี่ๆนะ นะครับอ่ะนี่วัดหนองพงนกนะอันนี้เปิดไว้ นะเอาสามร้อยบาทแล้วกันนะเออลองทักมาอย่างนี้ดีกว่านะถ้ามีราคาในใจก็ นะลองทักมานะพี่นะ อ่ะมาดูอีกถาดนะฮะวันนี้เยอะเหลือเกิน อ่านี่โหจะหมดไหมเนี่ยวันนี้นะครับนี่ เอาลูไหลไหลไหลนะนี่มีอันนี้อ่ะปิดตานะครับพระปิดตา นะครับอันนี้ปิดตาร้อยปีนะฮะ นะปิดตาร้อยปีนะนี่นะนิ้วสวยเลยองค์นี้ผมไปเลี่ยมมาให้แล้วนะครับนี่แผ่นทองคำเห็นไหมพระปิดตาพระปริศนาธรรมนะครับพระปริศนาธรรมพระปิดตานะร้อยปีเนื้อกากยายักษ์นะครับวัดลางหมันนะพลิกมาด้านหลังอ๋อนี่ด้านข้างด้านข้างนะปั๊มเป็นหมึกแดงด้วยนะปั๊มหมึกแดงนะนี่เลี่ยมใหม่ๆกริบเลยนะครับอ่าหลวงปู่แพ้วปวโรร้อยปีนะ นี่ฮะสวยไหมเห็นไหม พี่เชื่อเปล่าว่าปิดตารุ่นแรกนะหลวงปู่แพ้วอ่ะนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเซียนวิ่งซื้อกันองค์ละกี่บาทสามสิบบาทเองนะ เออจริงนะเมื่อก่อนเนี่ยเซียนวิ่งซื้อเนี่ย ที่วิ่งซื้อกันเนี่ยนะครับ ต่อโค้ดปาวโรนะอันนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะเมื่อก่อนเนี่ยซื้อกันองค์ละสามสิบเดี๋ยวนี้พี่ดูนะสวยๆเนี่ย เอาว่าไม่ต้องสวยอ่ะเอาแค่ว่าปิดตาตะกรุดเข่านะ เอาธรรมดาธรรมดาเลยนะพี่ๆต้องมีสามถึงสี่ร้อยบาทถ้าสวยๆเป็นพันบาทนะเออแล้วปิดตารุ่นเนี้ยออกร้อยปีเนี่ยพี่ๆราคาก็ เก็บได้นะนะครับยังเก็บได้อันนี้ก็สวยนะเห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ยเซียนวิ่งซื้อกันนะมีเป็นถุงอ่ะบางคนบางท่านนะมีสองสามร้อยองค์นะมีมีประมาณสองสามร้อยองค์เลยนะบางคนอ่ะพระปิดตาฝังตะกรุดเข่านะทุกวันนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยหลวงปู่แจกเป็นถุงนะแจกเลยใครไปร่วมงานนะฮะอืมนะครับ มีกัน คนละสองร้อยสามร้อยนะบางท่านนะเซียนบางท่านนะเออนะครับ ตอนเนี้ย เอาว่าธรรมดาเลยอะนะฮะก็อยู่สามสี่ร้อยบาทนะเวลาผ่านไปประมาณสิบห้าปีนะครับอยู่สามสี่ร้อยถ้าสวยๆพันบาทนะอ่านะครับรุ่นเนี้ยก็ร้อยปีเหมือนกันนะอันนี้ร้อยปีนะหลวงอ่าปิดตาวัดลังหมันนะฮะ นะฮะนี่ก็สวยต่อโค้ดปาวโรนะเห็นไหมนะครับอ่ะมาแบ่งปันนะเนี้ยองค์ละสองร้อยนะครับรวมรวมเลี่ยมไปแล้วนะ นะครับผมรวมเลี่ยมกรอบให้แล้ว นะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับนิ้วนิ้วมือนะพระปิดตาเห็นไหมหูเอาแค่ว่ามานั่งส่องก็มีความสุขแล้วนะครับอ่านี่เห็นไหมโอ้โห นะฮะสวยไหมล่ะนี่ไง นะครับสวยไหมล่ะนี่นะครับ สวยจริงนะรุ่นนี้นะปิดตาร้อยปีเนื้อกากยา ยักษ์นะครับอ่าองค์ละสองร้อยบาทมีแค่สามองค์พี่ๆนะครับไม่มีมีไม่เยอะ นะครับ นี่นะฮะ เสมารุ่นหนึ่งหลวงพ่อแพ้วนะครับองค์นี้ก็สวยนี่ นะโอ้โห นะเป็นไงโอ้ย นะฮะ แบบนี้นะโอ้โหสวยมากนะครับเสมารุ่นหนึ่งชูสินกุลจัดสร้างถวายนะ นะครับอ่าประมาณปีสองพันห้าร้อย สี่สิบ สี่สิบห้านะปีสี่ห้านะเนี่ยเจ็ดสิบเก้าปีนะเสมารุ่นแรกเลยในชีวิตหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับโหแบบบางทีผมแบ่งปันผมก็เสียดายเสียดายนะฮะพี่ๆนะเสียดายเสียดาย สวยนะเหรียญเนี้ยนะ เห็นไหมวัดกำแพงแสนชูสินกุลนะครับนี่สร้างถวายนะครับปีสี่ห้านะครับอ่าพี่ๆบางท่านเนี่ยปิดผมไปเนี่ยแบ่งแบบว่าผมแบ่งปันไปน่าจะตกสิบเหรียญแล้วนะนะที่เก็บเก็บไว้นะครับเสมาชูสินกุลเนี่ยบอกมีเท่าไหร่ปิดหมดมีเท่าไหร่เอานะเสมาชูสินกุลเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับนะ นะเสมารุ่นแรกเลยนะฮะเนี่ยวัดกำแพงแสนนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับอ่าก็สักกี่ปีละ อ่าเกือบยี่สิบได้ไหม เกือบยี่สิบอ่ะนะครับนะอ่าแล้วนี่สวยสวยเดิมนะนะครับสวยเดิมนี่นะครับเอาว่า รุ่นแรกได้ไม่อายใครแล้วกันนะครับอ่าแขวนเสมารุ่นแรกได้ไม่อายใครอ่ะนะครับชูสินกุลสร้างถวายนะฮะเห็นไหมฮะวัดกำแพงแสนนะครับวัดกำแพงแสน อ่านี่เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ